ไม่ต้องโหลดแยกนะคะ จะโน้ต To Do List Word Excel แค่มี Notion จบเลย เบื่อไหมคะ เวลาที่อยากจะทำ To Do List บ้าง Planner จัดตารางงานต่างๆ เนี่ยหูเวลาทำใช่ปะก็ต้องโหลดแอปนู้นแอปนี้แยกกันไปหมดเลย จากที่มันจะ productive เนาะเข้าไปใช้ง่ายๆ เริ่มรู้สึกว่าหลายที่จังมันขี้เกียจแล้วอะวันนี้ค่ะเลยเอาแอปมาแนะนำต่อนะ ชีวิตทุกคนจะง่ายขึ้นถ้าลองใช้ Notion ดูค่ะ Notion เนี่ยเป็นแอปครอบจักรวาลนะคะ คือเก็บข้อมูลได้หลายแบบเลย จะเป็นโน้ตธรรมดาก็ได้ เป็น doc เป็น task หรือว่าอยากจะเป็นพวก Database ต่างๆ เนี่ยเก็บได้หมดเลย ที่สำคัญเป็นแอปฟรีด้วย ถ้าใครที่เพิ่งโหลดมาใช้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นหน้าว่างๆ แบบว่างเลยอะใจเย็นอย่าเพิ่งลบแอปนะคะ ฟังก่อนเนาะ เพราะการที่มันเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้มันก็เลยทำได้หลายอย่าง แอปนี้อาจจะรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ชอบ create ชอบสร้างสรรค์ชอบตกแต่งใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ชอบทำอะไรง่ายๆเนี่ยแอปนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่าอยากจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยทำยังไงได้บ้าง แบบง่ายๆ ครบจบแค่มีแอป Notion ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือ Quick Note ไวเก็บข้อมูลได้เป๊ะ พื้นฐานของแอปเนี้ยจริงๆ มันเป็นการจดโน้ตอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราอยากจะพิมพ์โน้ตเก็บข้อความต่างๆ ตรงไหนเนี่ยก็คือพิมพ์ได้เลย pain point ของเวลาที่เราพิมพ์โน้ตแบบเขียนอะไรก็เขียนเขียนมันจะเป็นพืดใช่ปะเวลาที่เราอยากจะกลับมาดูทีว่าเอ้ยตอนนั้นเขียนโน้ตเรื่องอะไรนะ ข้อความสำคัญมันอยู่ตรงไหนนะ มันก็จะเริ่มหาไม่เจอใช่ไหม ถ้าเราอยากให้การเขียนโน้ตของเรามันเรียบร้อยมากขึ้น ใช้งานมาเรียกดูเนี่ยสะดวกมากขึ้นจ๋าแนะนำว่าโหลด template นี้มาใช้ค่ะ ไอ้ template เนี้ยมันเป็นการแบบจดโน้ตให้มันเป็นระบบมากขึ้นอะแล้วข้อดีก็คือเขามี template มาให้ใช่ไหมแต่ว่าเราอะสามารถเปลี่ยนได้ เฮ้ยเราไม่ได้อยากได้หัวข้อแบบเขาอะแก้ไขได้ อยากจะเพิ่มอยากจะลดทำได้หมดเลยนะคะ แล้วเวลาเราเขียนข้อมูลไปใช่ไหมอยากจะขึ้นโน้ตใหม่กดแค่รูปบวกมันจะก๊อป template ที่เราเคยสร้างไว้มาเป็นอันใหม่ให้เลย แต่ว่าไอ้การจดโน้ตแบบนี้มันก็จะสะดวกสำหรับเวลาเราประชุม หรือว่ามีไอเดียอะไรคุยกันแบบไวๆเฮ้ยแป๊บนึงเราขอจดโน้ตก่อน กดบวกปุ๊บเขียนได้เลย เขียนก็สะดวกมันเรียกดูก็สะดวกเหมือนกันค่ะสองค่ะ จดสรุปเขียน doc รวบรวมไว้ได้แบบเหมือนเป็นคลังข้อมูลเลย ถ้าสมมติว่าเราอยากจะจดงานให้มันจริงจังมากขึ้นเขียนเลคเชอร์เขียนงานแบบเป็นไฟล์ doc เลยอ่ะ อันเนี้ยทำได้เหมือนกันนะคะ ความดีงามก็คือเราสามารถใส่ไฟล์เสียงได้ อยากจะใส่เป็นพวกคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ย เอาลิงก์มาแล้วแปะวางไว้ในไฟล์ doc ของเราได้เลย แล้วเวลาที่เราทำไฟล์ doc เสร็จหมดแล้วอ่ะ มันจะมารวมอยู่ในที่เดียวใช่ปะถึงเราจะเยอะแค่ไหนก็ได้นะ แต่ความง่ายคือเราใส่แท็กมันได้ พอเราใส่แท็กมันแยกประเภทไปเลยว่า อ๋อ ไอไฟล์เนี้ยที่เราทำอ่ะมันคือไฟล์เกี่ยวกับงานนะ ไฟล์เกี่ยวกับเรียน หรือว่าจดเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ย พอใส่แท็กไปปุ๊บ มันหาง่าย คืออยากจะดูแบบดูตามแท็กเองก็ได้ หรือว่าแยกไปเลย จากข้างบนเนี่ยแยกตามแท็กไปเลย แต่ว่าพอแบบนี้มันก็จะง่ายมากๆเลย แล้วดีไปกว่านั้นอีกคือ พอเราทำไฟล์ doc เสร็จใช่ปะเห็นคนอื่นเขาแชร์กันได้ใช่ไหมนี่ Notion เป็นแอปเราเองเราก็สามารถแชร์ให้คนอื่นได้เหมือนกัน เวลาแชร์เลือกได้อีกว่า อยากจะให้เขาเข้ามาดูเฉยๆ เขามาคอมเมนต์มาแก้ไข โดยคนที่เราแชร์ไปให้เนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชีของ Notion เลยนะ ได้ลิงก์จากเราไปใช่ไหมกดเข้ามา อยากจะแก้ไขอยากจะดูเฉยๆเนี่ยคือเข้ามาใช้ได้เลย แต่สำหรับใครที่ที่ออฟฟิศเนี่ยยังใช้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word กันอยู่ แต่รู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแล้ว ฉันอยากจะใช้ Notion อะทำยังไงดี เราสามารถ Import มาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ของ Word ใช่ไหมหรือว่า Google Sheet ก็ได้ Import มาได้แล้วก็เอามาจัดเรียงหน้านิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือใช้ใน Notion ได้เลยค่ะ สาม ค่ะ Word ไม่พอ Excel ก็มา แต่บอกก่อนว่าเอ้ย Excel ที่จ๋าหมายถึงให้ทำ table ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หูเซียนมากลึกมากอย่างเป็น Microsoft Excel หรือว่าตัว Google Sheet เนาะแต่ว่าทำตารางต่างๆ ได้เหมือนกัน คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาทำพวกรายรับรายจ่าย หรือว่าจดรายการต่างๆ สาย Content Creator ก็อาจจะเอามาเป็นตารางสำหรับเก็บคอนเทนต์ที่คิดได้ใส่แท็กนู่นนี่นั่นใช่ไหมวันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เอาเป็นการจดรายรับรายจ่ายแล้วกัน ถ้าเราคิดไม่ออกว่าเราจะเริ่มต้นตารางยังไงเนี่ยเขาก็มี template ให้เราโหลดมาใช้นะเราก็ไปเลือก template มาได้เลย พอเราเอา template มาวางเนี่ยเซตใหม่ได้เองนะคะ อยากจะเพิ่มหัวข้อเพิ่มคอลัมน์ต่างๆ อยากจะเพิ่มช่องอ่ะกดบวกได้เลย แล้วอยากจะใส่สูตรต่างๆ ก็ทำได้นะคะ ไอ้สูตรพวกนี้ง่ายด้วย คือไม่ต้องเป็นแบบเซียน Excel อะที่โอ้จะต้องรู้ว่าใส่สูตรยังไงนะ if แบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรเลย อันเนี้ยให้ดูนี่พอเรากดตรง formula ใช่ปะเราสามารถมาเลือกได้เขาจะมีแนะนำอยู่แล้วว่า ถ้าเป็นเกี่ยวกับไฟล์เนี้ย template แบบนี้ควรจะใช้เป็นอะไรดี หรือว่าอยากจะเป็นสูตรอื่นเนี่ยเราก็มาเลือกเลือกใช้ได้เลย และอย่างแบบนี้พอเราเซตช่องต่างๆ คอลัมน์ต่างๆ แล้วใช่ไหมคะ นี่ข้างล่าง มีแบบ calculate ให้เลยว่าเราอยากจะรวมช่องข้างบนลงมาไหม หรือว่าอยากจะดู minimum maximum อะไรเงี้ยเลือกได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าสะดวกดีใช้งานง่าย สี่ ค่ะ ตารางดีชีวิตไม่วุ่นด้วย Planner ใน Notion แต่ว่าถ้าเราอยากจะวางแผนชีวิตอย่างแบบมีประสิทธิภาพเนาะเราไม่ควรจะเสียเวลากับการหุยต้องไปนั่งเซตตารางให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เพราะฉะนั้น Planner ที่มัน setting ง่าย เวลาจะเรียกดูเนี่ยก็ทำได้ง่าย แต่ว่าแบบเนี้ยตอบโจทย์มากกว่าเยอะเลย ของใน Notion นะคะ เราสามารถสร้าง Calendar ได้แบบง่ายๆ ก็คือนี่ กด slash แล้วก็พิมพ์ว่า calendar ได้เลย เราอยากจะ setting มัน อยากจะสร้าง task ต่างๆนู่นนั่นคือมันทำได้แบบละเอียดมากๆ กดบวก พอบวกเข้ามานะ เราจะพิมพ์แค่หัวข้อเฉยๆเลยก็ได้ โอเค วันนั้นวันนี้ฉันต้องทำอะไรเลยก็ได้ หรือว่าอยากจะกำหนดรายละเอียด detail ต่างๆ ให้มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำได้แบบเยอะมากๆเลยอะซึ่งก็จะมีตัวเลือกให้เราอยู่นะคะกด add property ใช่ปะเลือกได้หมดเลย แต่จะว่าถ้าเริ่มต้นอยากจะง่ายๆจริงๆนะ ให้ดีคือเพิ่มแค่แท็กก็ได้ค่ะ แยกไปเลยว่า อันนี้หรอเป็นงานที่เกี่ยวกับงานประจำเกี่ยวกับเรื่องเรียน หรือว่าเรื่องส่วนตัวไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเรา set tag ได้หมดเลย แล้วข้อดีนะนอกจากที่เราจะ set tag ได้เยอะแล้วใช่ไหมคะด้านล่างเนี่ยเราสามารถพิมพ์แบบได้เป็นเหมือนโน้ตอีกอันนึงได้เลย สมมุติว่าปลายเดือนจะจะไปเที่ยวใช่ป่ะจ๋าก็เซตข้างบนหมดแล้วเอาไปเที่ยวเขาใหญ่เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอด้านล่างเราสามารถเซตได้เป็น plan เที่ยวเลยอะอ๋อจะไปที่นั่นที่นี่ เอาข้อมูลเอารูปภาพ ไปเที่ยวทริปกับใครแชร์โน้ตตรงเนี้ยไปให้คนที่เราร่วมทริปเนี่ยดูได้ด้วยเหมือนกัน แล้วที่ดีที่สุดเลยที่จ๋าบอกใช่ไหมว่า planner ที่ดีเนี่ยควรจะเรียกดูได้ง่ายใช่ไหมคะ พอเรา set tag ต่างๆ อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอกลับไปหน้ารวมหน้า calendar เนี่ยมันสามารถเรียกดูได้ง่ายแล้วแบบเฉพาะเจาะจงบางเรื่องก็ได้อะอยากจะดูแค่บางเรื่องก็แค่มาเลือกได้เลย มันก็จะแยกมาให้แล้วนะคะ แบบนี้สะดวกมากเลย ถ้าไปเทียบกับบางแอปเนาะที่เราจะต้องรวมทุกๆอย่างทุกๆเรื่องอะอยู่แค่หน้าเดียว เวลาดูมันก็จะลำบากค่ะ ห้า ค่ะ มี to do list ให้ไม่ต้องพิมพ์เองทุกวัน เคยเป็นไหมคะทำ calendar ก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าเฮ้ยต้องทำ to do list อ่ะก็อ่ะมาสร้างใหม่มานั่งเขียน เอาวันนี้ทำอะไรนะพรุ่งนี้ต้องทำอะไรนะ Notion จะทำให้ปัญหาเราเนี่ยหมดไปค่ะ เมื่อกี้เราทำ calendar แล้วใช่ไหมใส่ไว้แล้วนี่ว่าวันนั้นวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง เอาข้อมูลเอา Data จากอันนั้นเนี่ยแหละมาสร้างเป็น to do list view ไปเลย ง่ายๆ slash ค่ะ แล้วก็เขียนว่า list view ปั๊บเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้เขาทำเป็น list view อะไรล่ะ อ๋อ เป็น to do list เลือกข้อมูลมาจาก Data คือ calendar นะ แค่นี้เองปรับวันฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยให้มันตรงตามที่เราอยากจะใช้ดู แค่นี้ก็ได้ to do list เลยนะคะ ซึ่ง to do list เหล่านี้ตรงกับ calendar ที่เราไปใส่ไว้ตอนแรกด้วย ไม่มีอะไรตกหล่น to do list ตรงกับ calendar ทุกอย่างเลย จบ ครบ ห้า ฟังก์ชันที่รวมจบในแอป Notion ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็น basic ที่ทุกคนสามารถเอาไปต่อยอดได้ แล้วก็ทำให้เป็นในเวอร์ชันของตัวเองได้นะคะ ถ้าใครที่พอทำจนชินแล้วเนี่ย สามารถตกแต่งได้แบบความมินิมอล ความน่ารักกระปุกกระปิกคือทำได้หมดเลยอะ่ะแล้วยิ่งเขามี widget ที่เราสามารถไปสร้างอยู่ในพวกเว็บ Notify Action อย่างเงี้ย เอาไปทำตรงนั้นแล้วเอามาใส่ในหน้า Notion ของเราได้เลยทำเหมือนกับว่ามันเป็นหน้าเว็บไซต์เว็บหนึ่งเลยก็ได้นะ ที่สำคัญทำได้ง่ายกว่าการที่เราจะต้องแบบเขียนเว็บอะเออมันเนี้ยก็จะง่ายกว่ามีตัวช่วยด้วยค่ะ อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าตัว Notion เนี่ยมันใช้ได้ฟรี แต่ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะใส่พวกรูปภาพ media ต่างๆ แบบเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ใส่ได้เยอะแบบ unlimit นะ เพราะว่าแบบฟรีเนี่ยให้เราใส่ได้แค่ ห้า เมกเท่านั้น ถ้าเราอยากจะใส่ได้เยอะกว่านี้ อยากจะใช้ให้เป็น Team Space เลย เราก็ต้องเพิ่มเป็นแบบ plus หรือว่าตามแพ็กเกจต่างๆของ Notion ไปนะคะ แล้วก็ตัวแอป Notion นะคะเขามีเวอร์ชันที่เป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตด้วยนะ เราก็สามารถโหลดมาใช้งานได้ โดยที่ข้อมูลเนี่ยเวลาที่เราล็อกอิน account อะไรไปมัน sync กันหมดเลย แต่ถ้าให้จ๋าแนะนำนะคะจ๋าว่าในเวอร์ชันพวกมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยน่าจะเหมาะกับเอามาดูข้อมูลหรือว่าเช็คข้อมูลมากกว่า เพราะว่า ยู ไอ หรือว่า Tools ต่างๆ ในเวอร์ชันคอมเนี่ยมันจะทำได้เยอะกว่าแล้วก็สะดวกมากกว่าค่ะ ฟังมาขนาดนี้นะคะ ใครที่สนใจตัวแอป Notion เนี่ยอยากให้เราพาไปแบบเจาะลึกมากกว่านี้อีก บอกได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Notion มันทำได้ได้เยอะแบบเยอะมากแบบมากจริง ๆ อ่ะเออเผื่อว่ามันอาจจะมี อี พี ถัดๆไปนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ